วันที่ 1 มิถุนายน 2564 มีรายงานข่าวแจ้งว่าศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติหมายจับนายไชย์พล วิภา หรือลุงพลผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เลขหมายจับที่ 53/2564 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ใน 3 ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปมีรายงานว่าสำหรับหลักฐานในการออกหมายจับครั้งนี้คือหลักฐานบริเวณจุดพบศพได้แก่กางเกงรองเท้าเส้นขนจำนวน 3 เส้นที่ตรวจ DNA จนสามารถระบุได้แล้วว่าเป็นของใครรวมถึงเส้นผมน้องชมพู่ที่ถูกสับ 36 เส้นและคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมดและผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัดว่ามีความเชื่อมโยงกับลุงพลอย่างไรก็ตามพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจจะแถลงรายละเอียดพฤติการทางคดีอีกครั้งในวันพุธที่ 2 มิถุนายน 2564 วันเดียวกันลุงพลได้ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube มนโอมซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 90,000 คนโดยปรากฏภาพลุงพลกำลังพูดเปิดใจผ่านช่อง YouTube ดังกล่าวเป็นเวลานานกว่า 40 นาทีโดยบางช่วงบางตอนของคลิปลุงพลกล่าวว่ามีหลายสื่อหลายสำนักออกมาบอกว่าวันนี้จะมีหมายจับออกมาลุงพลมีการพูดตัดพ้อไปต่างๆนานาและมีการขอบคุณ FC ของลุงพลทุกคนลุงพลไม่เคยลืมเป็นต้นเครดิตช่องมนโอม